ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้รถสำหรับขนส่งเหล็กตัวนี้จะรวดเร็วคนงานไปถึงทำงานได้เลยขาดเหลือขนกลับมาได้ส่วนหัวเดียวซิ่งคันนู้นอย่างที่เราแจ้งก็คือว่าตอนเดียวอ่ะเน้นบรรทุกคนงานแล้วก็พร้อมเครื่องมือคนงานแรงงานช่างนะครับนี่ครับคันนี้เลยมิตซู4ประตูนะครับโฉมปี 2006 คุณผู้ชมดูนะ เกือบ 20 ปีแล้วอ่ะ ปัญหาเนี่ยน้อยจริงๆนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างโน้ตจาก Luxury Home ครบเครื่องเรื่องบ้าน Luxury Home วันนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่โชว์รูมมิตซูออโต้ซิตี้นะครับอยู่ในย่านถนนศรีนครินทร์อย่างนี้เลยนะครับวันนี้ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรืองานก่อสร้างนะครับแต่วันนี้ช่างโน้ตนะครับก็มารับรถใหม่อีก2คันเข้าบริษัทนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่กับเซลล์ที่ดูแลรถเราในเอาเชิญครับคุณเจริญ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเซลเจริญมิตซูออโต้ซิตี้ศรีนครินทร์นะครับเพจมิตซูออโต้ซิตี้เซลบ้านนอกนะครับ
แนะนำตัวหน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เซลล์บ้านนอก
ติดตามได้เลย
ทำไมมาอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
ตกงานครับ ที่บ้านทำงานแล้วตกงานครับผม
เซลล์บ้านนอก โอเคคุณเจริญนะครับเซลล์เจริญ
ครับผม
ดูแล เรื่อง
เรื่อง
การขายรถมิตซูให้บริษัทเรามาหลายคันแล้วเนาะ
ครับผมหลายคันแล้วคันที่5คันที่ 6แล้วครับผม
อันนี้ก็กี่คันแล้ว คันที่ 5คันที่ 6แล้ว
ครับผม
โหซื้อทุกปีเลยจะเชียร์ให้ผมซื้อปีละ10 คันนะคิดดูคุณผู้ชมไม่ไหวก็คือ เราอ่ะมีความต้องการนะครับรถใหม่แต่ละปีเนี่ยเราซื้อตลอดปีละคัน2คันอยู่ที่ว่าบริษัทเราเติบโตก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณลูกค้า Luxury Home ทุกท่านนะครับมากมายเหลือเกินจนทำให้เราต้องเพิ่มศักยภาพจึงต้องซื้อรถเพิ่มปีนี้นะครับกลางปีซื้อ2คันเลย
ครับผม
แล้วก็ อะไรนะแคมเปญดูแล
5 ปีดูแลถึงใจครับผม
<laughs> ดูแลถึงใจแล้วพอบอกว่าส่วนรถนะครับก็คุยกันท่านใดจะซื้อรถหรืออะไรเงี้ยหรือติดต่อเซลล์เจริญได้นะครับ
ปรึกษาฟรีเลย
ดูปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่จะจ่ายตอนที่ต้องซื้อแล้วนะครับ
ครับผม
<laughs> ต้องจ่ายคือปรึกษาฟรีโอเค
ครับผม
ก็เดี๋ยวพาคุณเจริญพาผมไปดูนะครับว่า
ครับ
เรารับรถ2คันเลยขั้นตอนที่ก่อนรับรถมีอะไรบ้างปะ
ครับผม ครับครับเชิญด้านนี้นะครับผม
เชิญครับ
นะครับ รุ่นนี้จะเป็น
อันนี้หัวเดียว
single cab สีบรอนซ์เงินนะครับรหัสสี
ครับ
Silver U25 นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,500 นะครับออกตัวจะดีนะครับลากเกียร์หนึ่งได้ยาวนะครับ
ครับ
ขั้นตอนการตรวจรถก็คือดูรถรอบคันว่ามีริ้วรอยหรือไม่นะครับ
เยี่ยม
2นะครับเปิดดูภายในนะครับฟิล์มว่าตรงปกไหมนะครับการเปิดดู นะครับอันนี้ยังเป็นรถใหม่เลยยังไม่ได้เอาถุงออกเลยนะครับอันนี้เอาออกเลยเอาออกเลยเดี๋ยวลูกค้ามารับแล้วนะครับ
<laughs> ยังไม่เอาถุงออกเลย ถุงนี้เอาไปใช้อะไรได้ไหมใส่ตะแกรงเพิ่ม
ก็น่าจะได้อยู่นะตัวนี้ผมจะทำเป็นกุญแจรีโมทนะครับรีโมทเซ็นทรัลล็อกให้กับลูกค้านะครับกันขโมยนะครับ
เดี๋ยวไฮไลท์คันนี้ เดิมที
เพื่อความมั่นใจ
กุญแจรีโมทมาดูหน่อยดิ
นี่ครับ
กุญแจรีโมท เนี่ยครับ
นี่ครับไฮโซครับผมไฮโซ
เดิมทีเป็นกุญแจแบบธรรมดาธรรมดานะครับหัวเดียวตอนเดียวก็จะธรรมดา
นะครับสองแบบ
นะครับ
นะครับตัวนี้จะติดฟิล์มนะครับเซรามิก C รุ่น CM 60 รอบคันนะครับมองจากด้านในครับออกไปจะไม่มืดนะครับ มองจากข้างนอกเข้าไปจะมืดนะครับสะท้อนความร้อนได้ดีนะครับรุ่นนี้จะเป็นผ้ายางมาจากโรงงานนะครับเป็นรุ่นตอนเดียวนะครับผมนะครับ
ร้อนนิดนึง
เครื่อง 2,500ติดกล้องหน้าให้ลูกค้าด้วยครับ
แล้วก็ มีกล้องหน้านะครับยุคนี้ก็จะมีกล้องหน้าทุกคันนะครับ
ครับกล้องหน้า นะครับแล้วก็เป็นกันศาสตร์แล้วก็เบ้ามือจับนะครับผม
เบามือจับกันรอยนิดนึงกันศาสตร์
กันรอยนะกันรอยตัวนี้จะเป็นเสาอากาศ
อากาศ
ด้านหลังก็จะเป็น liner นะครับ
กระบะ liner เนาะแล้ว
อาจจะดูเหมือนเล็กนะครับแต่ความจุของเราตอนเดียวใหญ่นะครับผม
ใส่ช้างได้ทั้งตัวครับ
ใส่ช้างได้ทั้งตัว
โอเคเดี๋ยวไปดูกันชนท้ายกันมาคุณเจริญ
ครับผม ครับผม
คุณเจริญใส่กันชนท้ายที่แบบไม่ค่อยเหมือนใครนะเอ้านี่ท่านแม่คุณแม่นะครับคุณแม่ช่างโน้ตนะครับเมื่อกี้ก็ได้ทำการเจิมรถไปให้เรียบร้อย
เจิมรถให้แล้ว
นะครับดู
มาดูกันชนกันตัวนี้เป็นกันชนติดรถนะครับแต่ มันมีลูกค้าคนหนึ่งแต่งซิ่งเขาก็ถอดนะครับให้ผมขายให้ผมก็เลยเอามาใส่นะครับของแท้โรงงานของแท้ศูนย์ยังไม่ใช้เลยนะครับ
ถอด แท้โรงงาน สีเดียวกับตัวรถ
เงาวิ้งเลยดูดิ
สวยไปอีกแบบนะครับ
สวยอีกแบบ
สวยไปอีกแบบแข็งแรงแข็งแรงอยู่
นะครับแข็งแรงทนทานนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับ
ช้างเหยียบขึ้นได้เลย
ช้างเหยียบได้เลยครับ
โอเคแต่คุณเจริญบอกการันตีว่ายังไม่เคยเหยียบมาเลยก่อนหน้านั้น
ยั งพี่
โอ้จะทดลองให้ช้างเหยียบแข็งแรง
ยังไม่เคยได้ผ่านมือชายใดเลย
โอเค
<laughs> รุ่นนี้นะครับผมเป็น Mega Cab Plus นะครับรุ่น GLS นะ
GLS นะครับ
ครับผมตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก 17 จากโรงงานนะครับเป็นวงล้อ 17 ลายดอกไม้จากโรงงานเป็นสีดำนะครับ X37 ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Pajero Sport นะครับแต่เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดรุ่นนี้ผมจะติดฟิล์มให้ 60 รอบคันเหมือนเดิมนะครับผม
10 รอบคัน
ครับ
ครับ
จะสบายตานะครับเป็นกันศาสตร์ข้างและเบ้ามือจับเหมือนเดิมแต่ตัวนี้เพิ่มมาเป็นเบาะแคปด้วยนะครับแล้วก็กล้องหน้า
กองหน้าก็ให้มาด้วยอีกโอเค
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็น181แรงม้านะครับ
แล้ว วิธีการเช็คตรวจสอบก่อนรับรถก็เหมือนเดิม
โอ้เยอะมากครับพี่
เรื่องสีรายละเอียด
ขัดเคลือบเติมน้ำยาหม้อน้ำน้ำยาปัดน้ำฝน
เพื่อ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะ สำหรับคำแนะนำลูกค้าที่จะรับรถอีกครั้งหนึ่งก็คือตรวจเช็ครายละเอียดเนาะที่สำคัญเลยของแถม
เช็คลมยาง
ทุกรายการ ผมดึงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะโอเคครบถ้วนไหม
ต้อง ครบถ้วน
อันไหนยังไม่ครบถ้วนก็บอกเซลล์อะไรเงี้ย
จัดเต็มไม่ต้องกลัว
มีอะไรบ้างตั้งแต่กันศาสตร์แล้วก็ของแถม option ที่ติดทางเซลล์ติดให้และที่สำคัญก็เช็คตั้งแต่ภายในภายนอกยางอะไหล่สี
ครับผม ริ้วรอย ทุกอย่าง
รอบคันนะครับ
ครับทุกอย่างเลย
ก็ประมาณนี้จริงๆเดือนหน้านะมิตซู All New
จะเปิดตัวใช่ครับผม
โฉมใหม่วางแล้วนะครับเปิดตัวและพร้อมจำหน่ายในประเทศไทยปลายเดือนหน้าวันที่
ครับผม
26 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
นี้นะครับแต่คุณเจริญให้ส่วนลดเยอะบอกงี้แล้วกัน
ในนามบริษัท
<laughs> คือคุ้มเลยเราไม่ได้จะซื้อไปเพื่อเรื่องค้ากำไรอะไรเงี้ย
ครับ
เราเน้นใช้งานฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสนะครับช่างโน้ตไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเป็นตัวใหม่รุ่นจะรอรุ่นใหม่อะไรเงี้ยเราเน้นความคุ้มค่าเซลล์เจริญก็จัดให้อย่างคุ้มค่าจริงๆ
ใช้งาน ไม่เท่านั้น จัดให้อย่างคุ้มค่านะ
แถมกระบอกน้ำอ่ะ2กระบอกครับ <laughs> รวมๆที่บ้านกับออฟฟิศเป็น10แล้ว <laughs> ของที่ระลึกใช่ไหม แล้วมีแต่รอบที่แล้วปาเจโร่ได้อะไรนะล่ม2 คัน
ร่ม นะครับร่ม2 คัน
ล่ม2คันยังไงก็ต้องบอกว่าถ้าท่านใดคิดถึงมิตซูนะก็ เซลล์เจริญนะครับจากมิตซูออโต้นะ
นะครับ ครับมิตซูออโต้ซิตี้การบริการหลังการขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
เนี่ยโชว์รูมสวยๆครับข้างในก็โอ้โหแบบ สำหรับห้องรับรองลูกค้านี่แบบอิ่มทั้งวันอ่ะ
อิ่มทั้งวัน
ใครหิวก็มากินที่นี่ได้ <laughs> ไม่ใช่สำหรับลูกค้ามิตซูเท่านั้นนะครับ <laughs> โอเควันนี้ก็ขอบพระคุณคุณเจริญนะครับสำหรับการดูแลทุกๆคันของ Luxury Home เรานะครับก็ท่านใดสนใจติดต่อมาเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ครับ
contact ของคุณเจริญไว้ด้วยนะครับด้านข้างนี้นะ
ครับผม
ก็จะมี contact ของคุณเจริญขึ้นมานะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาวันนี้ขอบคุณนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้รถเรานะก็มาถึงที่หน้าออฟฟิศเราแล้วนะครับตอนนี้ก็มาจอดเรียบร้อยและนี่ครับคุณแม่ก็ทำพิธีเรียบร้อยนะครับก็ทำพิธีไหว้ก่อนอื่นรถทุกคันในบริษัทเรานะครับที่ซื้อมาใหม่ไม่ว่าเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคุณผู้ชมเราก็จะทำการ กราบไหว้บูชาแม่ยานางก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับในการขับขี่ปลอดภัยอันนี้เรื่องความเชื่อของชาวไทยชาวพุทธเราเนาะแล้วก็เนี่ยครับก็มาจอดตอนนี้หลังจากนี้นะตัวหัวเดี่ยวเนี่ยนะครับคันนี้นะก็จะใส่หลังคาเพิ่มเหมือนทุกๆคันในบริษัทเรานะครับเพื่อไว้รับส่งคนงานแล้วก็วัสดุก่อสร้างนะครับที่เราจะไปในส่วนของคันยกสูงตัวสูงนะครับตัวนี้เราก็จะ นำไปใส่ roll bar นะครับตัวนี้นะครับถามว่าทำไมเราถึงเลือกเป็นตัว cab ยกสูงปกติชุดนี้นะครับเหมือนอีกคันหนึ่งของบริษัทเราก็จะเป็นตัวที่เราจะใส่ roll bar ด้านนี้หัวนี้นะครับกระท้ายไว้สำหรับทุกเหล็กนะครับทุกเหล็กเหล็กกล่องตัวนี้จะเป็นรถรับส่งสำหรับคนงานชุดงานเหล็กนะครับด้านในจะเป็น cab สำหรับคนงานของงานเหล็กเราแล้วก็เครื่องมือก็จะไปในกระบะนี้แล้วก็ทุกเหล็กพาดไปได้เลยถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้รถสำหรับขนส่งเหล็กไปไซต์งานต่างหากแล้วไปรับ คนงานส่งคนงานต่างหากเพราะว่าหนึ่งตัวนี้จะรวดเร็วคนงานไปถึงทำงานได้เลยขาดเหลือ ขนกลับมาได้ แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมเริ่มต้นแล้วล่ะ ของเดิมทีก่อนปีที่แล้วเราซื้อราคาจะอยู่ 600,000 กว่าบาท แต่ตัวนี้ 700,000 ต้นๆนะครับ เพราะว่าโฉมนั้นเลิกผลิตไปแล้ว เพราะว่ามิตซูกำลังเปลี่ยนเป็น All New นะครับปลายเดือนหน้าอย่างที่ผมแจ้งไว้ ฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวยกสูงบรรทุกเหล็กได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ สองพละกำลังเครื่องยนต์ของตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกับตัวปาเจโร่กำลังเครื่องยนต์ดี ฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักของเหล็กเนี่ยครับค่อนข้างเยอะ ก็จะออกตัวได้ดีแล้วก็สมรรถนะดีครับ ก็ทำให้เหมาะกับการขนเหล็ก ส่วนหัวเดียวซิ่งคันนู้นอย่างที่เราแจ้งก็คือว่าตอนเดียวอ่ะเน้นบรรทุกคนงานแล้วก็พร้อมเครื่องมือคนงานแรงงานช่างนะครับ แล้วก็อาจจะมีเศษวัสดุที่จะต้องขนกลับมาจากหน้างาน clearing มาอย่างเงี้ยครับนิดๆหน่อยๆ ฉะนั้นบางครั้งอ่ะสามารถขนของหนักๆได้ หัวเดี่ยวก็จะคุ้มค่า การเลือกใช้งานสำหรับช่างโน้ตนะครับเขาเรียกว่าเราจะดูความเหมาะสม ว่าใช้ในงานไหนลักษณะแบบไหน แล้วบางครั้งเอ๊ะทำไมคนถามว่า ช่างโน้ตอ่ะใช้มิตซูเกือบทั้งบริษัทจริงๆ เรามีทั้งโตโยต้านะครับ ก็มีแทรกเข้ามากับฟอร์ดนะครับ แต่หลักๆ ผมเน้นใช้งานมิตซูเพราะว่าดั้งเดิมเลยนะ คันแรกในชีวิตช่างโน้ตนะครับ ย้อนไปเกือบเอาไม่ทัน ย้อนไปเกือบ20 ปีที่แล้วนะ ผมพามาดูนี่นะครับ20 ปีที่แล้ว มันเป็นคันนี้คันแรกของช่างโน้ตเลยนะนี่ครับคันนี้เลยมิตซู4ประตูนะครับโฉมปี 2006 คุณผู้ชมดูนะ เกือบ 20 ปีแล้วอ่ะ ปัญหาเนี่ยน้อยจริง ๆนะครับ แล้วไม่นะ 400,000 กว่าโล <laughs> ผมวิ่งอ่ะ 400,000 โลขึ้นนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าทนเราเลยเลือกที่จะใช้มิตซู อันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ความชอบเพราะบางท่านนะ อาจจะอีซูซูนิสสันหรือว่าฟอร์ดนะครับ ก็ไม่ว่าไม่แล้วแต่ความชอบ แต่ว่าโดยส่วนตัวของช่างโน้ตอ่ะปัญหาของมิตซูเนี่ยเรามีมือสองด้วยนะ เราซื้อรถเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อแต่รถใหม่เข้าบริษัท มีทั้งใหม่และมือสองแล้วก็เก่ารุ่นปู่อย่าง Mighty X Toyota เราก็เลือกซื้อมาเราดูลักษณะการใช้งานและความเหมาะสมกับการใช้งานนะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ากันคุณจะชอบค่ายไหนบริษัทไหนนะครับ ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจจะเลือกหรือความคุ้มค่า ฉะนั้นเนี่ยผมเลือกมิตซูบิชิเป็นหลักเพราะว่าต้องบอกว่าเราใช้งานมันยาวนาน แล้วทุกคันในบริษัทอ่ะส่วนใหญ่เป็นมิตซูทั้งหมดนะครับมิตซูบิชิทั้งหมดปัญหาน้อยสำหรับผมนะ ส่วนตัวก็เรา maintenance จะปัญหามากปัญหาน้อย ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้จนมันเรื้อรังอ่ะอาการของรถอ่ะจริงๆเราก็จะมีการตรวจเช็คเป็นระยะ ถามว่าบางทีเรายอมจ่ายค่า service รถเนี่ย เป็นระยะที่เข้าศูนย์บริการหรือว่าอู่ทั่วไปบ้างก็มีแต่มันจะคุ้มค่ามากกับการที่ไม่มีอุปสรรครถเสียระหว่างการทำงานไปส่งคนงานมันจะทำให้ธุรกิจและงานเราอะราบรื่นไปในตัวนะครับเพราะบางท่านอาจจะเอ้ยเสียเล็กเสียน้อยไม่ยอมเสียเสียน้อยเสียยากแล้วกันเสียมากเสียง่ายนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเราอะจะดูแลรถทุกคันนะครับฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถในบริษัททุกคันเช้าขึ้นมาเนี่ยออกสตาร์ททำงานได้อุปสรรคเนี่ยแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยอาจจะมีบ้างครับแต่น้อยน้อยจริงๆเพราะว่ามันจะทำให้งานที่เราทำงานให้ลูกค้านะครับของช่างโน้ตเราเนี่ยก็จะราบรื่นมันมีผลต่อ การบริหารจัดการเรานะครับเมื่อไหร่ที่เราเสียเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นฉะนั้นเนี่ย การที่ลูกค้าตัดสินใจซื้องานกับ Luxury Home เราอ่ะอย่างที่ผมบอกการบริหารจัดการเราอ่ะอย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะดูทุกเรื่องนะครับในตั้งแต่เรื่องรถบริษัทการเลือกใช้รถ ความเหมาะสมกับการใช้งานแต่ละประเภททำให้งานเราราบรื่นแล้วก็ ลูกค้าใน Luxury Home นะครับก็ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจเราจนเราเติบโตแล้วบริษัทปีนี้ต้องบอกว่าโต 50-60 เลยแล้วกันเนาะปีนี้เติบโตมากขอบพระคุณอย่างสูงครับแล้วก็ ในปีถัดไปแล้วก็ เราก็วางแผนสำหรับเนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนถ้าเป็นอีกแบรนด์นึงเนี่ยครับรถบรรทุกเรา จะใช้เป็นอีซูนะ <laughs> ไม่ว่ากันอีซูซุเราก็จะมี2คันบรรทุกเล็กบรรทุกใหญ่อย่างนี้เลยนะครับส่วนกระบะหรืออะไรเงี้ยครับก็จะใช้เป็นมิตซูบิชิแล้วกันเนาะครับก็มีฟอร์ดอย่างที่ผมแจ้งกับโตโยต้าก็มีแทรกแซงเข้ามาบ้างแต่หลักๆก็จะเป็นค่ายมิตซูเป็นหลักนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็จบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับการเลือกใช้รถของ Luxury Home เรานะครับก็ฝากท่านใดมีความเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกันนะคอมเมนต์ดีๆนะครับไม่บูลลี่กันแล้วกันในเรื่องของรถนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับวันนี้ช่างโน้ตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ